สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับเป็น รถ D-Max Cab นะครับ ติดตั้งเป็นลำโพงของ rockfordfosgate นะครับ ขนาด 8 นิ้วมาฟังเสียงกันครับ
ปลดปล่อยดวงใจไปบนนภาดื่มด่ำคืนนี้กับดวงดาราแค่ฝุ่นรักกระเด็นเข้าตาเขาไม่รักแค่หันกลับมาหลอกใจฉัน น้ำสุราเพราะคนใจร้ายสาดคำร่ำลาบอกไม่ได้รักขอโทษด้วยนะ ขอบคุณครับรับด้วยน้ำตา ขอโทษทีฉันพลั้งบอกคำนั้นไปในคำว่ารักที่มันนั้นไม่อาจจะคาดไว้จึงบอกเธอถึงแม้ปฏิเสธก็ไม่เป็นไรรักเองจะเองให้ใครมันเล่น I don't cry เธอบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันน่ะดีแล้วเพราะที่ผ่านมาที่เคยหัวใจไม่เคยจะมีวี่แววจะเป็นคนนั้นเขาทำที่ยิ้มเธอเรื่องถูกแล้ว I'm fine don't worry ตรงนั้นหมดใจตรงนี้เอาหมดใจไปวนนภาดื่มด่ำคืนนี้กับดวงดาราแค่ฝุ่นรักกระเด็นเข้าตา เขาไม่รักแค่หันกลับมาปลอบใจฉันน้ำสุราเพราะคนใจร้ายสาดคำร่ำลาบอกไม่ได้รักขอโทษด้วยนะ ขอบคุณครับรับด้วยน้ำตา
ย่าเพื่อนกูคอยบอกว่าความเจ็บปวดเยียวยาด้วยขวดเหล้าแสงไฟนีออนสะท้อนแสงใจตอกย้ำว่ากูกำลังเศร้าบอกรักดีโลกอกหักสิครับราตรีนี้ยังอีกยาวลงไม่น่าอยู่นี่เป็นเพราะอยู่หรือเป็นเพราะกูเมามองดูน้ำแข็งที่โคตรเข้มแข็งแต่แม่งก็ยังละลายมวยบุหรี่ในมือกูกำลังจะมอดดับไปคงไม่ต่างกับใจกูมีหวังก็เพราะว่าความรักไงสุดท้ายหน้าแหกเลยมานั่งแดกนั่งเหงาก็สว่างไม่ไร
ดวงใจ ไปบนนภาดื่มด่ำคืนนี้กับดวงดารา
นะครับ สุดยอดนะครับถือว่าสุดยอดอีกรุ่นหนึ่งครับของลำโพงเสียงกลางนะครับ rockfordfosgate นะครับ แบรนด์ชั้นนำจากประเทศ สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นลำโพงแนวฟังดังนอกรถ PA 100%เลยนะครับ ใครชื่นชอบในการฟังดังๆ เน้นรายละเอียดความไพเราะเนี่ยนะครับ rockfordfosgate เลยครับ แนะนำเลย ให้เสียงสว่างโล่งหวานนะครับ สไตล์เวทีคอนเสิร์ต นะครับให้อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ